ศูนย์แปดหกสำหรับใครชอบเล่นหวยก็ไปเล่นกันได้นะ มีผู้รออยู่ก่อนหน้า แปดสิบหก คิวนะ ที่รูปหล่อนี้คนทำ
อะไรนะ
มันสวยมันสวยครับ
โกรธเลยนะรูปหล่ออ่ะ
สวยครับสวย
เออต้องสวย ผงชูรส
รถ
กัญชาเฮโรอีนน้ำต้มใบกระท่อม
ยะ
มีแค่นั้น
โอเคครับ เอ่อเดี๋ยววันนี้ก็ถอดสร้อยเนี้ยจำนำปุ๊บแล้วเดินออกมาจ่ายเลย พูดไร้สาระ <laughs> นี่มันแฟนตานี่หว่า ไปถึงคิวเมื่อไหร่แล้วก็เจอกัน น้ำไข่แดงยั่วๆจ้า
ตัวหนึ่งหรือมากก็ตัวเดียว
อืม อืม เด็ดมัน
ออกเสียงไง
โอ้อย่าเลยทรมานผมเปล่าๆสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปนะฮะ ไปกิน อาฟเตอร์ยำ กันนะครับ ก็ผมกะจะมานั่งเครื่องบินไปลงพัทยาครับ แต่ลืมไปว่าที่พัทยาไม่มีสนามบิน ก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วไม่รู้ทำไงก็เลยจอดรถเล่นข้างทางครับ เปล่าหรอก รอน้ามาเดี๋ยวเอารถไปเก็บไว้ที่จอดรถของไอ้นี่สุวรรณภูมิ ก็เดี๋ยวนั่งรถน้าไป ก็ ดูกัน อ่ะก็เมื่อกี้นี้ผม ไป ดูมาเขาบอกว่าจองคิวนานมาก ผมก็เลย ส่งหน่วยจองคิวไปครับ ก็ได้บัตรคิวมาตอน ห้าทุ่มนี่เพิ่งสองทุ่มหนึ่งนาที โอ้ยแล้วก็ต้องรออีกสามชั่วโมงนะครับ ก็ น่าจะพอดีแหละขับรถไปพอดีเลย ก็เดี๋ยว รอก่อน รออย่างเดียว ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ รอมาครึ่งชั่วโมงครับยังไม่มีใครมาเลย ก็นี่ฟาร์มไปเยอะพอสมควรแล้วนะ ก็ ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะกลายเป็นเด็กข้างถนนอยู่ครึ่งชั่วโมง นั่งรอสักพักแหละ ก็ ไม่มีอะไรทำคุยหน่อยแล้วกัน ก็ ใครเล่นไอ้นี่บ้าง Honkai Impact อะ Honkai Impact นะ ผมอยากได้เนี่ย โค้ดอะโค้ด item อะอยากได้มากเลย ก็สำหรับใครที่มีโค้ดแนะนำดีๆมาบอกก็ คอมเมนต์มาข้างล่างเลย <laughs> แล้วก็ พวกวิธีเอา skin เล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยใครรู้วิธีก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมถูกใจใครเดี๋ยวมีของขวัญให้ ใจป้ำอีกแล้ว <laughs> เออ
นัวมากนัวไง
ร้านนี้ปลาร้านัวมากเลยเขาบอกว่า กินไปเนี่ยปลาร้านัวมากเลยกินไปปุ๊บไม่รู้รสชาติปลาร้าเลยอะรู้สึกแต่เหมือนจะเป็นรสชาติยำอย่างเดียว ก็เดี๋ยวไปชิมดูว่าเดี๋ยว จะได้รู้ว่าเป็นยังไงครับร้านนี้ ไปฟาร์มต่อ อ่ะก็ตอนนี้ถึงที่ร้าน อาฟเตอร์ยำ นะครับ อยู่ในปั๊ม อะไรปั๊มตาดาวเออพูดภาษาชาวบ้าน
ปั๊มคาเทค
ปั๊มคาเทค ก็ ตอนนี้ มาแล้วนี่บัตรคิว แขนเรียบเลย ได้มา เอ ศูนย์ แปด หก สำหรับใครชอบเล่นหวยก็ไปเล่นกันได้นะ ไม่ใช่แล้ว ก็ มีผู้รออยู่ก่อนหน้าแปดสิบหกคิวณตอนนี้ไม่รู้เหลืออยู่กี่คิวนะครับก็ รออยู่ข้างหลัง บอกว่าผมน่าได้กินประมาณ ห้าทุ่มไป ก็ตอนนี้เพิ่งสามทุ่มห้าสิบสองเลยนะครับก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปถ่ายให้ ระหว่างรอเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้มีขนมครกอร่อยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็น ขนมครกสิงคโปร์นะครับก็ไปดูกันว่าอร่อยแค่ไหน นี่เลยคนขาย ครับสั่ง ให้หนึ่ง
ให้กระทงเลย
กระทงหนึ่งครับกระทงหนึ่ง กระทงหนึ่งกระทงหนึ่ง ก็มีมะพร้าว สุดยอดมะพร้าว อร่อย นี่
รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
อย่าพึ่งยังไม่ได้กินเลยกินแต่มะพร้าวไปเนี่ยอร่อยครับ
รสชาติเป็นไง
หวานหวาน อืมด้วยนิ่มๆหนึบๆชอบนะ ชอบชอบอะไรที่แบบกินเข้าไปหนึบๆอ่ะ โอเคเลย อ่ะก็ มาถึงแล้วข้างหน้าเลยตอนนี้ครับเดี๋ยวไปดูเขายำกันว่ายำเป็นยังไงเขายำเป็นยังไง มีส่วนผสมอะไรบ้างครับไปดูเลย นี่เลย
ที่เป็นยำที่เป็น
นี่ ที่รูปหล่อนี่คนทำ
อะไรนะ
มันสวยมันสวยครับ
โกรธเลยนะรูปหล่ออ่ะ
สวยครับสวย
เออน้องสวย
นี่เลยก็เวลายืนนะครับเอา
ต้องระวังกระเด็นนะที่รัก
แว่น แว่นวิทยาศาสตร์มาใส่ได้ครับเดี๋ยวตาบอด มีแสบตา นี่ เขาคล่องแคล่ว
ครบ มีกลับบ้านไข่แดงเค็ม
เอ่อส่วนผสมส่วนใหญ่เป็นอะไรครับ ขอสอบถามหน่อย
ส่วนใหญ่เหรอคะ
ครับพวกส่วนผสม
น้ำตาลน้ำปลามะนาวปลาร้าพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผงชูรส
ผงชูรส
กัญชาเฮโรอีนน้ำต้มใบกระท่อม
ยา
มีแค่นั้น
โอเคครับ ก็ แซ่บ
ยี่ มาจากไหนอะคะ
กรุงเทพครับผม
กรุงเทพเลยใช่ไหม อันนี้
ก็ตรงนี้ครับเป็นคิวสำหรับลูกค้าที่ซื้อกลับบ้าน ก็จะมี เยื่อสวย แพ็ค แพ็กเกจจิ้งอยู่ตรงนี้ ก็เป็นที่ยำเหมือนกันแหละครับแต่ตรงนี้มีแต่ถุงไงตรงนี้เป็นจานไป ก็ระหว่างรอครับก็เลยจัดไปสัก สามชุดไป ก็นี่ครับสามชุด เลขไม่ต้องถามว่าเลขอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเคลื่อน เดี๋ยวเออหมุนหมุนมา หยิบไปไหนมา ซวยนะอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเคลื่อนเดี๋ยวเคลื่อนไม่เอา ถ้าถูกนะ เดี๋ยวผมใครดูคลิปผมเนี่ยกี่คนก็ตามเถอะเดี๋ยวพามาเลี้ยงเลย ถ้าถูกนะ กี่ล้านกี่ล้านแป๊บนึง
ชุดหนึ่งมีเท่าไหร่บ้าง
สิบสองสิบสองสิบแปดอะ ชุดไหนชุดหนึ่งนะ
ทั้งชุดเลย
มามาเลี้ยงแน่นอน
<laughs> สอง
ก็ นี่ครับสปอนเซอร์ผมเอง ยายเพนนะครับ ยายยายผมเองครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ถอดสร้อยเนี้ยจำนำปุ๊บแล้วเดินออกมาจ่ายเลย พูดไร้สาระ <laughs> อ่าครับก็ตอนนี้ออกมาจากร้าน อาฟเตอร์ยำ แล้วมาอยู่ที่หน้าเซเว่นที่ใหญ่ที่สุด หรือเปล่า ใหญ่ที่สุดนะครับก็ ที่เลยข้างหลังผมอยู่ที่ พัทยาใต้ครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างเพราะว่ามันมันใหญ่มันใหญ่กว่าปกติอ่ะเออ มาถึงข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในร้านกัน ข้างในเหมือนจะมีตัวหมุนๆนะแล้วก็ปล่อยเป็นแสงออกมา เปิดทีประตู โธ่ เนี่ยครับข้างในก็มีหุ่นยนต์ลอยอยู่ตัวหนึ่ง ให้ให้ เดี๋ยวเดินดูกันว่ามีอะไรบ้าง เพราะ มีเป็น เหมือนของ แช่ทั่วไปอะแบบพวกไส้กรอกอะไรเงี้ย แล้วก็นม น้ำตามปกติเลย แล้วก็เป็นพวกข้าวแบบปกตินะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แค่จะแบบเหมือนจะจัดเรียงได้ กว้างกว่าเดิมนะแป๊บนึงนะ อ๋อก็นี่มีชั้นสองด้วยนะครับ ก็ มีพวกอ๋อ มียาด้วยแล้วก็มีพวก หมอน กระทงกระทะก็มาโคเรคิงโหสุดยอด เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันว่าชั้นสองมีอะไร ข้างล่าง ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็ที่นี่ใหญ่ใหญ่มากเลยครับก็เป็นเหมือนสตูดิโออันหนึ่งเลย ก็ ตรงนี้ในตรงส่วนเนี้ยเขาทำเป็นรูปเรือนะเป็นเหมือนเรือยอชต์ผ่าครึ่งมาแปะไว้ตรงนี้ ก็เป็นทะเลไทย เป็นสไตล์แบบอควาเรียมนะฮะครึ้มๆเหมือนอยู่ในเรือดำน้ำอย่างเงี้ยนะก็มีเป็น หน้าต่างกลมๆอุ้ยยืนกันครบเลยยายน้าผม สามคน อยู่ข้างล่างกำลังกดน้ำอย่างเมามันเลย ต้องกดว่าวุ่นวายอะไรกัน สตรอเบอรี่ นี่ ส้ม เอ้ยอันนี้สองอันนี้ว่ะ ก็ ไป หมดแล้วเหรอ
มันต้องกดเลย
หนึ่งสองยึบ โอ้โหมาเป็น beatbox เลย ไอ้ต่อกดอีกเหรอ อ๋อกดกดดีกดดีเออเฟี้ยวอ่ะ แน่ เฮ้ย กระเด็น
กินใหม่กินใหม่
มันปิ้นมันปิ้น
ชิมก่อนชิมก่อน
คือรสอะไร เฮ้ย เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน นี่มันแฟนตานี่หว่า อืม แฟนตาสไปซ์ เรียกว่าอะไรวะสับปะรดแล้วก็ส้ม ครบเครื่อง ที่นี่มีดีอย่างนึง มีห้องน้ำด้วยแบบเซเว่นที่อื่นไม่มีนะก็ ใครมาที่นี่มันแบบโอเคอะมันมีห้องน้ำแบบ กินปุ๊บแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ไปซื้อแล้วก็กินแล้วก็เข้าห้องน้ำโอเคมาก ไป <laughs> เฮ้ย บริการตัวเอง ปัก
ที่ประจำที่ประจำ
ที่ประจำผิด อยู่ไหนนี่ เฮ้ย จบบ๊ายบาย ก็เหลืออีกแค่สิบคิวแล้วครับเป็นการรอที่ยาวนานมาก ตอนนี้ก็ ห้าทุ่มสิบหก ก็มีหาวๆนิดๆแล้ว <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย ก็ เดี๋ยวรอก่อน นี่อยู่หลังรถเหมือนเดิมเพราะว่าข้างล่างไม่มีเก้าอี้คนรอคิวเยอะจัดก็ ครับตามนี้แหละ ไปถึงคิวเมื่อไหร่แล้วก็เจอกัน อ่ะครับตอนนี้ก็ได้ที่นั่งแล้วนะฮะก็นั่งรอมาสักพักแล้วเดี๋ยวตอนนี้
ต้องซื้อตอนเช้าอ่ะ
ห้าทุ่มสี่สิบสองแล้วจะเที่ยงคืนแล้ว
ยังไม่ได้กินเลย
ใกล้ใกล้แล้วยังไม่ได้กิน รอก่อนรอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพออาหารมาแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าถึงรสชาติให้ทุกคนน้ำลายไหลกันส่วนผมก็จะนั่งน้ำลายไหลแบบเคลิ้มๆหน่อยเพราะว่าแบบง่วงนะ
ถ้าถ้าอย่าง เจ็ดสามเจ็ดสองที่ว่าประกาศแล้วไม่มาเนี่ยมาแล้วเดินเข้ามาเรื่อยๆเลย
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอแบบ
ดอก
ตอนนี้นะครับ คอหมูย่างใช่ไหมกับหมูสามชั้น มาแล้วครับ สุดยอด ดีมาก
จำได้แล้วเดี๋ยว
อ่า แป๊บนึง
วันนั้นมาก็ไม่ได้กินไก่กินได้แต่คอหมูไก่เนี่ยไก่ไม่ได้
นี่ไง ใส่กระเทียมเจียวมาให้ด้วย
นี่ไง
นี่ครับ
จีนไหมขนมจีนไหม
ยำไส้กรอกได้ยำไส้กรอกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ
ขนมจีนไหม ไม่ขนมจีนหนูเอาไหม
ยำไส้กรอก
กินอย่างนี้ปีสองปีตาย
อร่อยน้ำยำมันอร่อย
หวานเข้าไส้
เฮ้ย สุดยอด น้ำไข่แดงยั่วๆจ้า
ตัวหนึ่งส่วนมากก็ตัวเดียว
อืม อืมเด็ดมัน
รอไข่เค็มให้นะติดฟัน
อร่อย อร่อย อร่อยมาก
อืมให้กินไข่เค็ม
แต่ติดฟัน
บอกแล้วอย่ากินไข่เค็มก่อน
<laughs> อันนี้ยำครับยำคอหมูย่าง นะ อืมสุดยอด
ยังไม่ได้ดู
หมูเป็นไงหมูเป็นไง
เฮ้ยไส้กรอกอร่อยนะ
อืมกรอบมากถึงแม้อยู่ในน้ำยำนะครับแบบ
ไส้กรอก
ไม่ยุ่ยเลย
ยี่ห้อ
กรอบ อร่อย
อันนี้ลงไปดิลูก อันนี้ลงไปคลุกไปนู่น
อืม
นะคะ
นี่ครับอันนี้ยำปูม้า
เบื้องต้นคุณแป้งยำไส้กรอกกับยำกุ้งสดปลาร้าทั้งสองอย่าง
แต่ของแม่ผมไม่ทาน ผ่านไป มันก็จะมันๆเรื่อยๆนะ
ไส้กรอกไส้กรอกไม่ล้านะจ๊ะได้จ้ะ
เดี๋ยวหาขาเล็กๆมากินแล้วกัน
ในระหว่างนี้นะคะลูกค้าสามารถเพิ่มบินยำข้าวเหนียวขนมจีนรวมถึงของทอดได้เลยนะจ๊ะ
อยู่ไหนเอ่ย คนลุก
เอาขาเดี๋ยวขา
แค่นี้นะคะ ออกเสียงยังไงแค่นี้
โอ้อย่าเลย
ฮิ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 
ทรมานผมเปล่าๆเดี๋ยว
ได้หมดนะคะ
ไป
คุณพลอยน้ำตกสิบนะจ๊ะ
ยำกุ้งสด
ตอนนี้
ของคุณพลอยยำไข่แดงเค็มนะคะยำกุ้งสดยำกุ้งสุกจ้ะปูม้ามีรับไหมคะ
อ๋อยำยำกุ้งสดแต่ผมก็ไม่กินเหมือนกันของแม่นี่อยู่นี่ นี่ยำกุ้งสด
ทำแล้วนั่นแล้ว
รับนะ
นี
เปลี่ยนอะไรดีคะ
่ สุดยอดก็
ปูม้าบวกไข่เค็มได้จ้ะไข่เค็มยังเอาอยู่ไหมคะถ้าที่รักจ๊ะ
ไว้ก่อน ผมกิน อันนี้มีอีกยำหนึ่ง
ปูม้าบวกไข่นะคะ
ไม่ใช่กุ้งสดเป็นกุ้งลวกแล้ว
กุ้งลวกกุ้งลวก
กุ้งสุกบวกไข่นะคะ ไข่แดงเค็มไม่เอานะจ๊ะ
ถ้าเราจะกินไข่เค็ม
เพราะ
อร่อยมาก
อะไรรวมก็ได้
ฉะนั้นแล้วลูกค้าจะมีเหนือ
เขา
ยำ
เปรี้ยวๆ
รวมก็ได้
กุ้งสดยำกุ้งสุกบวกไข่ยำปูม้า
เขาก็เขาก็จะรวมให้ไข่เค็มกับกุ้งสดอะไรก็รวมได้หมด
สามอย่างที่หลักเพิ่มเติมไหมคะ
ไข่ไข่เข้าปาก
ไม่เพิ่มขอบคุณค่ะเก้าสิบห้าคุณตุ๊กตาสวัสดี
ขอน้ำหน่อย
ขึ้นไปแล้วก็ไม่ไป
ค่ะ คุณตุ๊กตาโต๊ะไหนจ๊ะ เก้าสิบห้าคุณตุ๊กตานับหนึ่งค่ะ
สุดยอด
เพิ่มไป
คุณตุ๊กตานับสองที่รัก
อ่ะนี่ครับ
เบื้องต้นคุณเอเป็นยำไส้กรอกยำไข่แดงเค็มแล้วก็ยำ
ก็ ส่วนใหญ่นะครับ ยำทุกจานเลยนะครับก็
ก็ไปคลุกข้าวกินเอาไป
กุ้งสดนะจ๊ะ
จะมี
ใส่อะไรกินก็ได้
น้ำยำเนี่ย
เพิ่มปูม้าใช่ไหมคะ
มาแบบ ท่วมทุกจานเลยนะ
ปูม้าไข่แดงหนึ่งจ้ะ
ก็ ไม่ขาดสายครับมันคือแบบ ซดเป็นน้ำเต้าหู้ได้เลย
ยำไข่แดงเหลือเหลือไม่เอาแล้วยำไข่แดงได้นะคะ
น้ำเต้าหู้มันร้อนนะจีโน่ ใครๆอยากเห็นคลิปเก่าผมก็ย้อนกลับไปดูได้ครับ
ตอนนี้ลูกค้ามียำไส้กรอกนะคะ
คนละเรื่องนะ
ยำกุ้งเป็นทูโทน
ซดน้ำเต้าหู้
ก็
ถูกไหมคะ
ร้อนๆ
หนึ่งที่นะ
อร่อยมาก จะแซ่บ แซ่บทุก
แล้วน้ำเต้าหู้เป็นไง
อย่างเลย
ดิบหนึ่งสุกหนึ่งโอเคได้ค่ะอย่างละหนึ่งเลยได้อย่างนั้น
เปรี้ยว น้ำเต้าหู้เหรอ น้ำเต้าหู้มันร้อน
สิบสี่สิบสี่ครึ่งแล้วค่ะ เดียวค่ะ จบค่ะ พี่เมย์ค่ะดูสิบสี่ให้หน่อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ
โรงเรียนวิสุทธิ์โรงเรียน
ก็ตอนนี้กินเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กินหมดแล้ว
โรงเรียนวิสุทธิ์โรงเรียน
ที่วันนี้ อร่อยทุกเมนูเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็แคะปูมากินหน่อยนึงแล้ว
ดาวนอง
อยู่
ก็โอเคมันมัน
อีเชง
มันทุกเม็ด ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่น้ำหัวแก่
เขาไปสอบเข้าที่นั่น
ก็
แล้วเชงเป็นไอ้นี่ให้
ตอนนี้ครับ
แม่ให้
ก็มีแบบ
แทนแม่ แต่เข้าโคเข้าค่ายเชงก็ไปเฝ้า
ล้นๆกันมา ก็ที่วันนี้กินแล้วแบบ หนืดฟัน ตั้งแต่ต้นคลิปเลย
ก็สู้ได้นะ
ตั้งแต่กลางคลิปเลยอ่ะก็คือไข่แดงเค็มนะครับ
ดีนะมันเรียนดาวคะนองแล้วมันมันออกจากดาวคะนองแล้วไปเรียนที่ไหนต่อวะ
ก็สำหรับใครที่มากินต้นวันนะครับก็เสียใจด้วยนะฮะ
มีตะพลเหรอ
เมนูนี้ก็จะ
แล้วมันอยู่ดาวคะนองอีกสองปีไง
หนืดๆหน่อย
เสร็จ
แต่อร่อยมากบอกเลยกลมกล่อม
สามสี่
เป็นเชียร์ลีดเดอร์
กลมกล่อ มติดไป ก็คืออร่อยทุกเมนูนะครับคือน้ำยำนี่แบบเข้มข้นมากยังแบบ
นิ้วไม่ได้ตลอดเวลา
ซดต่อได้อ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยน้ำเด็ดเด็ด มัน ขาดไม่ได้เหมือนมันเสพติด
เขาคน
ไม่รู้เขาใส่
ขยะแดงดำมีไหม
ไอ้นั่นจริงเปล่ากัญชาอะไรเหมือนที่พี่เขาบอกต้นคลิปอะ ติดเลยเนี่ย ก็ อร่อยมากก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งด้วย
มีแรงบันดาลใจนะ
เพราะว่าผมเนี่ย
แรงบันดาลใจ
จะลงคลิปบ่อยๆแล้วครับช่วงนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เออขอเคล็ด
นี่อยู่โรงเรียนไทยไม่มีเลย
ก็ เดี๋ยวผมจะไม่ได้ลงคลิปนะหลังจากนี้ลืมบอก
อะไร
เพราะว่าผมจะไปบวชสิบห้าวันนะครับก็สำหรับใครอยากอนุโมทนาบุญนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างเดียวเลยทางเดียวเท่านั้น
ดีจะเก้กับเดอร์
ก็สำหรับใครที่บ้านอยู่ใกล้เทพศิรินทร์ก็
แม่ ดีจะเก้กับ
ไปเจอกันได้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบาย
มีผัวเลย
สำหรับในส่วนของเครื่องดื่มค่ะอาพยายามจะเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะหากลูกค้าท่านท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสีนะคะสามารถซื้อและนำเข้าจากบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าได้เลยนะคะทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะแต่ขอความกรุณารักษาความสะอาดให้กับทางร้านด้วยนะคะโดยการเก็บขวดเก็บขยะทั้งหมดใส่ในถุงที่ซื้อมาเดี๋ยวทางพนักงานของเราจะไปจัดเก็บเองค่ะสำหรับในส่วนของน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเตะนมค่ะโรตีพรีเมียมจากร้านอัตเรสนะคะขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณรวมถึงผลไม้สูตรคุณป้าทั้งหมดนี้ขวามือเช่นกันค่ะอาพยายามขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนจอดรถบริเวณฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะเนื่องจากเป็นบริเวณบริเวณหัวจ่ายน้ำมันนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันค่ะเพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะ ขออนุญาตและขอตัวไปยำก่อนนะคะเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะ แล้วเราก็จะกลับมายำค่ะ ระบบให้ ขอบคุณค่ะ